ริมฝีปากแห้งคล้ำเหี่ยวย่นกันอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้นะคะแหม่มก็มีเทคนิค 3 ข้อดีๆเลยค่ะ ที่จะทำให้ริมฝีปากของเรานุ่มชุ่มชื่น น่าสัมผัสมากยิ่งขึ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KruMam Studio podcast อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ เราจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพรและการใช้ชีวิต ส่งให้คุณถึงบ้านในทุกๆวันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ เคล็ดลับแก้ริมฝีปากแห้ง อากาศเปลี่ยนแปลงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ริมฝีปากแห้งแตก เรามีเคล็ดลับดีๆที่ช่วยป้องกันริมฝีปากแตก ตั้งแต่สมัยคุณแม่ยังสาวมาบอกเลยค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ใช้นิ้วมือทั้งสองข้างตบเบาๆที่ริมฝีปาก รอบหนึ่งประมาณ 50 ครั้ง ทำเป็นประจำก่อนเข้านอนค่ะ หากทำสม่ำเสมอช่วยป้องกันเยียวยาอาการริมฝีปากแห้งได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อทำให้ร่างกายได้รับน้ำเพียงพอกับความต้องการ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ ส่งผลให้ผิวของเรามีสุขภาพดีจากภายในกันเลยทีเดียวค่ะ ข้อ 2 นะคะ น้ำผึ้งเพิ่มเสน่ห์ริมฝีปากค่ะ สูตรนี้เป็นวิธีช่วยเสริมพิเศษ ที่จะทำให้ริมฝีปากของเราอวบอิ่มภายในไม่กี่นาที จากประโยชน์ของน้ำผึ้ง ซึ่งเรารู้จักสรรพคุณกันดีในแง่ของโภชนาการ ยาอายุวัฒนะ และเป็นส่วนผสมของความงามหลายสูตร มาคราวนี้น้ำผึ้งคือนางเอกของสูตรเพิ่มเสน่ห์ริมฝีปากค่ะ ส่วนผสมไม่มีอะไรเลยค่ะ น้ำผึ้งอย่างเดียวใช้ 1-2 ช้อนชานะคะ อุปกรณ์นะคะ เราก็ใช้เพียงแผ่นแรปถนอมอาหารค่ะ ความกว้างนะคะ เท่าฝ่ามือแล้วก็ความยาวของเขาเราก็ใช้ความยาวเท่าขนาดของใบหน้าของเรานะคะ วิธีใช้นะคะ ทาน้ำผึ้งให้ทั่วบริเวณริมฝีปากบนล่าง นำแผ่นแรปค่ะมาปิดปากให้แนบสนิทกับผิวรอบริมฝีปากเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ระหว่างนี้น้ำผึ้งจะค่อยๆซึมลงริมฝีปาก ดึงแผ่นแรปออกแล้วล้างริมฝีปากให้สะอาดนะคะ ทำเป็นประจำ อาการปากแห้งเป็นขุยและดำคล้ำจะค่อยๆดีขึ้น และริมฝีปากจะนุ่มขึ้นอย่างรู้สึกได้เลยค่ะ ข้อ 3 นะคะ ชาดำถนอมริมฝีปากนุ่มชุ่มชื่นค่ะ ริมฝีปากหยาบกร้านมีริ้วรอยเป็นเรื่องหนักใจสำหรับสาวๆเลยนะคะ ชาดำมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยให้ริมฝีปากเรียบเนียนชุ่มชื่นไม่แห้งกร้าน และช่วยลดความหมองคล้ำได้ดี ส่วนผสมนะคะ ชาดำ1ถุง น้ำร้อน1ถ้วย วิธีทำ แช่ถุงชาดำในน้ำร้อนทิ้งไว้ 3-5 นาที นำถุงชาขึ้นมา รอจนถุงชาสะเด็ดน้ำ แล้วนำถุงชานะคะมาวางบนริมฝีปากที่สะอาดแล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ยกถุงชาออก ปล่อยให้แห้งโดยไม่ต้องล้างออกนะคะ 3 เคล็ดลับดีๆที่เราสามารถทำได้ที่บ้าน เพราะว่าสิ่งต่างๆหาง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ใครมีสาระดีๆที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แหม่มจะนำมาแบ่งปันทำเป็นพอดแคสต์ให้เพื่อนๆแบบนี้นะคะ krumam studio จะหาสาระดีๆเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพร และการใช้ชีวิตด้วยธรรมชาติบำบัด มาฝากให้เพื่อนๆถึงที่บ้านในทุกๆวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ